สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู Isuzu Dragon รถปี สองพัน นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ฝาทอง ตัวนี้เป็นเครื่องตัวประหยัดเลยครับ เครื่องแน่นๆ ไม่ไอไม่พ่น เกียร์โฟร์ใช้งานปกตินะครับ ช่วงล่างคัสซีสวยทั้งสองเส้นครับ ไม่มีผุไม่มีดาม ซีลเพลาไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ เจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างจะดี ภายในสวยสะอาดนะครับ พรมเป็นพรมเดิมจากโรงงาน คอนโซลแผงประตูไม่แตกไม่หักนะครับ เครื่องเสียงวิทยุPioneerนะครับ กระจกปรับไฟฟ้า แล้วก็ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับ คันนี้ภาษีปี หกห้า นะครับ เป็นพฤศจิกายนปี หกห้า ครับ ยังไม่ขาด ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อไปตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ราคาเปิดขายที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้รถสวยๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ